เพิ่งมาเจอคลิปนี้นะทุกคนก็คือสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะไปอินเดียใช่ไหมแล้วเราอ่ะก็มาเปิดเจอคลิปของเมื่อประมาณเดือนกุมภานะคะเราไปอินเดียมาเช่นกันแล้วเราก็ไปเดินตลาดตลาดหนึ่งเราจำชื่อไม่ได้นะเราก็ไปซื้อชุดสาหรี่ซึ่งจริงๆตอนแรกที่เข้าไปเราก็กะว่าเราจะไม่ค่อยซื้อชุดเท่าไหร่หรอกเพราะเราไม่ค่อยใส่อะไรเงี้ยแต่พอไปแล้วเราแพ้ความสวยของชุดเราเชื่อไหมว่าเราก็ไปสอยมาหลายชุดมากๆแต่ก็อยากจะบอกทุกคนให้รู้เลยว่าตอนนี้เรายังไม่ได้แกะชุดสาหรี่ที่เราซื้อมาเลยเรากะว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเตรียมชุดสาหรี่ที่เราซื้อคราวที่แล้วเอาไปใส่อินเดียรอบนี้ด้วยสักชุด2ชุดเพราะว่ารอบนี้ที่เรากลับไปอะค่ะเราก็จะไปที่ตลาดที่นี่เหมือนเดิมแล้วเราก็มองว่าบางทีทำไมเราไม่หยิบซื้อชุดที่มันใส่ง่ายๆข้างนอกแล้วชุดหนึ่งเชื่อไหมถ้าอย่างในร้านเนี่ยที่เราไปซื้อชุดหนึ่งคือ1,000 กว่าบาทแต่ถ้าข้างนอกร้านมันก็จะมีชุดที่เรียบง่ายหน่อยนะคะก็จะเป็นแบบหลักร้อย200 300ซึ่งราคาแบบเบามากแล้วก็ตัวงานก็คือใส่ออกมาแล้วก็สวยเหมือนกันตอนแรกเราก็กะว่าเราจะไม่ซื้ออะไรเยอะนะทุกคนแต่มันก็อดใจไม่ไหวเพราะในตลาดนี้มีของสวยๆเยอะมากแล้วเราก็ซื้อดอกไม้ปลอมนะคะมาไหว้พระพรหมที่หน้าออฟฟิศด้วยนะคะยังไม่พอนะเรายังสอยเครื่องประดับมาเยอะแยะเลยอะนี่ก็ตั้งแต่ไปอินเดียรอบที่แล้วนะก็ยังไม่ได้แกะถุงไม่ได้แกะโชว์ให้ทุกคนดูเลยว่าไปสอยอะไรมาบ้างและก็กำลังจะไปอีกแล้วนะคะเดี๋ยวเอาไว้มา unbox ให้ทุกคนดูทีเดียวเลยแล้วกันนะ